วิธีค้นหาเพื่อน นะครับในโปรแกรม ไลน์ นะครับ ไปที่ More ครับ เสร็จปุ๊บไปที่ Add Friend ครับ เสร็จปุ๊บถ้าเรามี ไอ ดี เราก็ add ผ่าน ไอ ดี นะครับ Search ไอ ดี ครับ แล้วก็ใส่ชื่อเพื่อนนะครับ แล้วก็กด Search นะครับ แล้วก็จะเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ แล้วก็คลิก Add นะครับ แล้วเราก็จะเห็นเพื่อนนะครับ หลังจากที่แอดมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะโทร ฟรีนะครับ ก็ free call ถ้าเราต้องการคุย ผ่าน Message นะครับ ก็กดที่แชท นะครับ ประมาณนี้ครับ